สำบายดีพ่อแม่พี่น้องช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้ พ่อๆกับบ่าวลำนาเวียงแกอินดี้ ทางมุกดาหารคือเก่าครับ มื้อนี้ไปลุ้นเบิ่ง เบ็ดครับเมื่อวานนี้ก็เรามีเหยื่อใส่ไว้เนาะเบ็ดเพียกกระมองครับปลามองก็บ่เห็นหลายมื้อหลายเว้นแหละพี่น้องเอ้ยปลาบ่ถือครับปลาบ่มา เอาจังใดก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิมีปูมีปลาอยู่ครับ ทั้งเบ็ดทั้งมองครับไปครับ เพียกนี่เป็นเพียกกุ้งครับ เพียกอัน ที่อันนั้นได้เห็นปลาน้อยๆสองตัว คือของมัน เพียกตัวนี้ใส่กุ้งครับเพียกใส่ทักแถวหันเห็นปลา อย่างน้อย ก็ปลาเครื่องน้อยตัวหนึ่งว่าสิปล่อยบัดมันตายครับ โอ้หนักคือมาแห้งวะ โอ้ย ปลาเครื่องกับตัวใหญ่พี่หรือเคยกิน เอ้ย <laughs> ปล่อยครับ เฮ้ยปลากินอะไร โหดครับ น้ำไหลแห้งบ่ คือเป็นนั่นอยู่วะ โอ้ยของยังเด้ ปลาอะไรเอ่ย สักกระจอกมัน โอ้ปลายอนครับ สังขวาส โอ้ยอนใหญ่ โอ้ยยังด้วยครับ สิทธิ์บ่แม่นน้องมวย2 วันได้อาจารย์มันอยู่วะ เฮ้ย ใจเย็นๆสิ เออ เนื้อกุ้งกำลังเห็น อ่านถึงไม่งอที่มีพิษหลาย คันอายสิตายอายขอตาย อยู่ข้างเธอ โอ้ย มีแต่ปลายางขี้โพ ปลาขี้โพ โอ้ย ปลา เอาดาบตัก <laughs> ปลาหยังวะ เบ็ดน้อยๆคือปลาอันนี้กินนะ <laughs> โอ้ปลาบักบาน เอามันกินอะไรของมัน <laughs> เออ เขาก่อหลัง หางเอ้ย ว่าอยู่สิตัวบักใหญ่สิมากินเบ็ดหน่อย โอ้ก่อหลังปลาบักบานเนาะ <laughs> ตัวบักใหญ่เลย โอ้ยเซอร์ไพรส์ โอ้มีดอกใส่2 โล 2 โล <laughs> ไข่เนี่ยจะเอาด่างตักมานำมัน ก็จะแล้วบ่อยู่ คือจังไงครับมัน เห็นอะไรกัน จนอิ่วเบิด อ่า คือครับนะ ถือเม็ดหน่อยเลย เม็ดเบอร์18 17 18อันนี้กู้คืนตอนนี้ มองแปดตอนฮะ มองใหญ่บ่มีเลยพี่น้องหลายมื้อหลายเดือน แต่ได้สุดประโจกสุดนั้นบ่เห็นเลย มองแปด บรรยากาศทั้งแม่น้ำโขงครับน้ำกำลังลดลงครับ แต่ว่าได้ถิ่มเบ็ดเต็งมองเจ้าของ คืออยู่นี่ อยากแม่นดีๆ ใครดอกเบ็ดเจ้าของครับบ่เป็นหยัง มองแปด โอ้ โอ้ มาถือกันได้ครับ พะนางครับ นั่น โอ้ ถือมองสุดพอดี ถือมองอันนี้พอดี ตายย้อนเขี้ยว แม่นคืออยู่ครับเนี่ย ตอนนี้จะมันปลาแดงปลานางอยู่นะครับ รอบบางหันก็เห็นครับ สำคัญอยู่หมอนี่ก็ปลานางมองด่าง สามตัวแล้วมันเห็ดเอาเนี่ย รุ่นน้อยกว่านี้ก็มีรุ่นใหญ่ รุ่นนี้ก็มี นะครับ เพิ่มนี่ฮะ หมอนี่สำคัญนะหมอ มองด่าง นี่ เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ โอเคนะครับ ปลาเบ็ดก็ เห็นปลาพวกปลาขี้โผ ปลาขี้โผน้อย ปลาเครื่องตามจริงผมสิปล่อยปลาเครื่องมันตายครับ ปลาเครื่องน้อยบ่เอานะแต่ก่อน มันตายก็เลยจำเป็น กับ ปลาบักบานสงสัยสิเขาไปสวบกุ้งหรือเปล่า แล้วก็ปลานางมอกแปด ปลาย่อน ปลาเบ็ดครับ ได้บ่หลายปานใดพี่น้องพอได้ฝากตอนกันแล้วกันครับบ่ได้พบพ้อกัน 2-3 มื้อเนาะ ช่วงนี้ปลามองใหญ่บ่มีเลยครับมิดจัดปลามองใหญ่ส่วนน่ะโอ้ เนาะ จังใดก็ ฝากตอนมื้อนี้ครับหวานๆครับ ปลาหมากบานปลานางปลายอนปลาขี้โพครับเอา ลาไปก่อนครับบรรยากาศน้ำลงครับทางมุกดาหาร ดีๆมีแห้งสุขทุกคนครับลำๆรวยๆหัวหินสูงโพแหละครับ จากใจทีมงานนาเวียงแกอินดี้ครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสบายดี